สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้า โพลชี้เพื่อไทยคะแนนนิยมฮวบ เลือกตั้งวันนี้ก้าวไกลชนะขาด 25 สิงหาคม มหาวิทยาลัยศรีปทุม ร่วมกันกับดีโหวตเปิดเผยผลการวัดคะแนนนิยม หลังจากการเลือกตั้ง เพื่อประเมินความพึงพอใจ และการตอบสนองความหวังของประชาชนจากแต่ละพรรคการเมือง ภายหลังได้รับเสียงเลือกตั้งจากประชาชนไปแล้ว ในประเด็นที่ว่าหากมีการเลือกตั้งใหม่อีกครั้งในวันนี้ คุณจะเลือกพรรคใด โดยผลสำรวจระหว่าง 21-24 สิงหาคม 2566 จากประชาชนอายุ 18 ปีขึ้นไป กระจายทุกช่วงอายุ ภูมิภาค ระดับการศึกษา และอาชีพทั่วประเทศ จำนวน 1,253 ตัวอย่าง ค่าความเชื่อมั่นที่ร้อยละ 95.0 พบว่าพรรคที่ชนะการเลือกตั้งสูงสุด 6 อันดับแรก มีอัตราการเปลี่ยนแปลงของคะแนนนิยมเฉลี่ย วงเล็บ เฉลี่ยจากผลการเลือกตั้งปี 2566 ของแต่ละพรรคการเมือง ทั้งบัตรเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อและแบบแบ่งเขต เมื่อนำมาคำนวณเป็นร้อยละ จากเพิ่มขึ้นไปน้อยลงตามลำดับดังนี้ พรรคก้าวไกลคะแนนนิยมเพิ่มขึ้นร้อยละ 62.39 พรรคภูมิใจไทยคะแนนนิยมเพิ่มขึ้นร้อยละ 3.50 พรรครวมไทยสร้างชาติคะแนนนิยมลดลงร้อยละ 0.84 พรรคพลังประชารัฐคะแนนนิยมลดลงร้อยละ 6.02 พรรคประชาธิปัตย์คะแนนนิยมลดลงร้อยละ 9.96 พรรคเพื่อไทยคะแนนนิยมลดลงร้อยละ 62.24 ซึ่งการที่พรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยมีอัตราการเปลี่ยนแปลงของคะแนนนิยมเฉลี่ยมากที่สุดนั้น เกิดจากการที่ได้มีโอกาสสลับกันเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล และเป็นที่สนใจของประชาชนจำนวนมาก โดยคะแนนนิยมที่ลดลงของพรรคเพื่อไทยร้อยละ 51.32 ได้ไหลไปหาพรรคก้าวไกล ในขณะที่ร้อยละ 10.92 ได้ไหลไปที่พรรคอื่น ทั้งนี้โพลคะแนนนิยมเฉลี่ยหากมีการเลือกตั้งในวันนี้ จะเลือกพรรคใดโดยพบว่าก้าวไกล 49.05% เพื่อไทย 10.65% น้อยกว่าภูมิใจไทยที่ 14.69% พลังประชารัฐ 7.52% รวมไทยสร้างชาติ 7.14% และประชาธิปัตย์ 4.50% ความคืบหน้าล่าสุด พลังประชาชนยอดคอนฟออล่าสุด เขียนรัฐธรรมนูญใหม่ พุ่งทะลุ 100,000 แล้ว สืบเนื่องจากแคมเปญเขียนใหม่ทั้งฉบับเลือกตั้ง 100% #ConforAll ซึ่งเป็นกิจกรรมที่รณรงค์โดยกลุ่มประชาชนร่างรัฐธรรมนูญประกอบไปด้วยหลายองค์กรอาทิเช่นโครงการอินเทอร์เน็ต เพื่อกฎหมายประชาชนหรือ iLaw เพื่อร่วมผลักดันการเขียนรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ตั้งเป้าหมายเชิญชวนประชาชนเข้าชื่อให้ครบ 50,000 รายชื่อ เพื่อเสนอคำถามสำหรับการทำประชามติต่อคณะรัฐมนตรีทว่ากกต.ระบุว่าไม่สามารถนำรายชื่อที่รวบรวมผ่านช่องทางออนไลน์ไปเสนอคำถามประชามติร่างรัฐธรรมนูญใหม่ได้ จึงต้องขอแรงประชาชนร่วมกันลงชื่อใหม่ อีกครั้งบนกระดาษตามจุดต่างๆที่มีการตั้งบูธ ต้องได้ 50,000 รายชื่อตามเป้าภายใน 25 สิงหานี้ซึ่งล่าสุดทะลุเป้าหมายเป็นที่เรียบร้อยแล้วและทางไอลอนั้นนำโดยนายยิ่งชีพอัชฌานนท์ผู้อำนวยการไอลอยังคงนำทีมงานนับรายชื่อผู้ร่วมแคมเปญต่อไปทั้งจากที่ส่งมาทางไปรษณีย์และตามจุดลงทะเบียนต่างๆล่าสุดเมื่อเวลา 22:24 น.เมื่อ 25 สิงหาคมตามเพจไอลอนั้นได้อัปเดตว่า #ConforAll แสนแตกแล้วจ้าภาพบรรยากาศการเข้าชื่อแคมเปญ #ConforAll วันสุดท้ายตัวเลขอัปเดตล่าสุดเวลา 22:06 น.อยู่ที่จำนวน 112,507 รายชื่อทั้งนี้ยังมีรายชื่อที่ยังไม่ได้ถูกนับจากไปรษณีย์และยังคงมีประชาชนนำรายชื่อมาส่งอย่างต่อเนื่องนี่จึงไม่ใช่ตัวเลขสุดท้ายของแคมเปญนี้ ขอขอบคุณประชาชนทุกคนสำหรับวันนี้ที่ฝ่าฝนตกรถติดในวันศุกร์เพื่อมาลงรายชื่อที่ออฟฟิศของไอลอไรเดอร์ที่ขับมาส่งรายชื่อมากกว่า 500 คันรวมถึงอีกหลายๆคนที่พยายามไปตามจุดลงทะเบียนลงชื่อตามสถานที่ต่างๆทั้งหมดนี้ประชาชนกว่าแสนรายชื่อพยายามอย่างหนักเพื่อเสนอคำถามประชามติให้ได้ว่า รัฐธรรมนูญจะต้องเขียนใหม่ทั้งฉบับและสสร.ต้องมาจากการเลือกตั้ง 100% ความคืบหน้าล่าสุด วิษณุชี้ผู้นำฝ่ายค้านไม่มีได้เผยเก้าอี้จะหล่นไปประชาธิปัตย์หากก้าวไกลไม่ไขก๊อกรองประธานสภา 25 สิงหาคมที่ทำเนียบรัฐบาลนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงกรณีที่พรรคก้าวไกลไม่ยอมออกตำแหน่งรองประธานสภาคนที่ 1 ตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านจะตกไปที่พรรคประชาธิปัตย์หรือไม่ว่า ต้องตกไปที่พรรคประชาธิปัตย์เพราะถือเป็นพรรคที่เสียงมากที่สุดในฝ่ายค้านเพราะผู้นำฝ่ายค้านไม่ได้เอาเสียงมากอย่างเดียวแต่ต้องไม่มีตำแหน่งรองประธานสภาก็ถือว่าจะตกไปที่หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์โดยอัตโนมัติและหัวหน้าพรรคจะต้องเป็นสส ถามว่ารองประธานสภาคนที่หนึ่งจากพรรคก้าวไกลจะต้องลาออกหรือไม่หากต้องการตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านนายวิษณุกล่าวว่าความจริงตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านก็ไม่มีอำนาจบารมีเท่าไหร่แต่ก็มีความสำคัญอยู่บ้างในบางเรื่องเช่นการขอเปิดอภิปรายอะไรบางอย่างที่จะได้พูดเป็นคนแรกที่สำคัญคืออยู่ในองค์ประกอบสมการสรรหาองค์กรอิสระหลายองค์กรแต่ถ้าไม่มีผู้นำฝ่ายค้านก็จะขาดไปหนึ่งเสียง เมื่อถามว่าหากหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ในอนาคตไม่ได้เป็นสสจะทำอย่างไรนายวิษณุกล่าวว่าก็เป็นผู้นำฝ่ายค้านไม่ได้ดังนั้น ก็ไม่ต้องมีผู้นำฝ่ายค้านไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตายส่วนกรณีหากไม่มีผู้นำฝ่ายค้านความร่วมมือการทำงานของวิป3ฝ่ายจะทำอย่างไรนั้นนายวิษณุกล่าวว่าก็จะออกมาเป็นฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายที่ไม่เป็นรัฐบาลคือฝ่ายค้านและอีกฝ่ายคือสว ความคืบหน้าณัฐชาตั้งแง่บิ๊กตู่เพื่อไทยมีเบื้องหลังแน่จู่ๆก็ดีกันชี้รัฐธรรมนูญแก้ได้แน่ถ้าเศรษฐาตั้งใจจริง เมื่อเวลา 11:30 น.ที่รัฐสภานายณัฐชาบุญชัยอิศวัสดิ์สสกรุงเทพมหานครพรรคก้าวไกลให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเดินทางเข้าพบกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอดีตนายกรัฐมนตรีว่ามีนัยยะทางการเมืองหรือไม่ว่าไม่ได้เป็นเรื่องผิดแปลกอะไรกับการส่งมอบอำนาจเป็นอำนาจใหม่ที่ประชาชนมีข้อเคลือบแคลงสงสัยเพราะพลเอกประยุทธ์ยึดอำนาจมาจากนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นรัฐบาลจากพรรคเพื่อไทยซึ่งยึดอำนาจมาเกือบ9ปีสุดท้ายมาส่งมอบอำนาจให้กับพรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นสิ่งที่เรานั้นสงสัยในหลายประเด็น ส่วนการเข้าพบในครั้งนี้จะเกี่ยวข้องกับการที่สวโหวตให้นายเศรษฐาหรือไม่นั้นนายณัฐชากล่าวว่า หลังจากพรรคเพื่อไทยจับมือกับพรรคพลังประชารัฐและโหวตให้กับพรรครวมไทยสร้างชาติก็ต้องมีเสียงของสวเกี่ยวข้องด้วยแน่นอนเพราะเช้าวันที่โหวตนายกรัฐมนตรีตนได้พูดคุยกับสวที่รู้จักกันก็ยังไม่มีสัญญาณมาแต่โค้งสุดท้ายก็มีการส่งสัญญาณไฟเขียวโหวตให้นายเศรษฐาทวีสินช่วงเวลาระหว่างนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้างแน่นอนว่าต้องมีการเจรจากันนอกรอบอย่างแน่นอน เมื่อถามว่าการพูดคุยของนายกจากสองขั้วอำนาจจะถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีหรือไม่สำหรับพรรคก้าวไกล นายณัฐชากล่าวว่าคำว่าสมานฉันท์ปรองดองถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแต่เบื้องหลังมีการกระทำอะไรบ้างที่มีผลกระทบกับประชาชนนี่เป็นเรื่องสำคัญเพราะฉะนั้นเราต้องรู้ให้ได้ว่าเบื้องหลังของคนที่ขัดแย้งกันมาตลอดระยะเวลาหลายสิบปีสุดท้ายมาจับมือกันและบอกว่าเป็นการทลายความขัดแย้งที่ยาวนานอยู่ดีๆเนี่ยคนมีปัญหากันมาเป็น10ปีมาจับมือกันมันต้องมีข้อเจรจาที่ตกลงกันได้สิ่งที่ตกลงกันนั้นคืออะไรประชาชนยังไม่ทราบเท่านั้นเองนายณัฐชากล่าว